สวัสดีครับวันนี้จะพามางานพิธี มอบใบประกาศนียบัตรนะครับ ของเทคนิคสัตหีบนะครับ ก็จะมีทั้งระดับปวชแล้วก็ระดับปวสนะครับนี่ครับ อันนี้ก็จัดกันที่ สวนนงนุชนะครับเป็นศูนย์ประชุมนะครับสวนนงนุชนะครับ นี่ครับ เด็กๆก็เรียนจบกันแล้วนะครับปวชแล้วก็ปวสนะครับ ก็จะมี ญาติญาติครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับมามา เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกันนะครับนี่ครับมากันเยอะเลยครับนี่ก็เป็นหอประชุมนะครับ ก็หอประชุมก็ติดแอร์อย่างดีครับเย็นสบายเลยครับนี่ครับ หอประชุมนะครับของสวนนงนุชนะครับนี่ อันนี้เราพามาชมแบบ สั้นๆนะครับไม่ไม่นานมากนะครับลองชมกันดูนะครับ นี่ก็เป็นการ รวมตัวของ น้องๆนะครับนี่ครับกำลังจะเข้าไปในหอประชุมนะครับนี่ ก็จะมีหอหนึ่งหอสองหอสามนะครับเป็นหอประชุมนะครับมี สามหอนะครับนี่ อันนี้ก็กำลังจัดแถวนะครับ แต่ละชั้นเรียนนะครับมา รอนะครับมีเป็นซุ้มถ่ายภาพนะครับนี่ครับ มีเยอะมากนะครับตั้งแต่ทางเข้ามามีซุ้มเยอะเลยครับเอาไว้ถ่ายภาพกัน อันนี้เราก็เดินเข้ามาข้างในแล้วครับนี่ ด้านหลังเด็กๆนั่นก็จะมีร้านขายข้าวนะครับ ขายอาหารนะครับแล้วก็เป็นห้องอาหารนะครับอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าไว้ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนน้องๆที่เรียนจบแล้วนะครับนี่ ก็จะมีใส่ชุดเหมือนชุดครุยนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับของเทคนิคสัตหีบนะครับอันนี้ครับผมพามาเดินดู ซุ้มอ่า เรียกว่าเอาไว้แสดงความยินดีนะครับนี่ครับเป็นช่อดอกไม้ แล้วก็มีเงินด้วยนะครับนี่เดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้แล้วนะครับนี่ช่อดอกไม้นะครับใส่เงินไปด้วยนะครับนี่ นี่ครับเป็นแผงๆเหมือน ให้ลิเกครับที่เคยเห็นดูในลิเกนะครับ นี่ครับ ได้กันแบบว่าหลายเลยครับนี่ครับมีเยอะมากครับหลายร้านมากครับ ก็มาตั้งซุ้มขายกันครับเรียงแถวยาวเลยครับ อันนี้ผมก็ถ่ายมาให้ดูนะครับนี่ นี่ครับสวยๆครับมีเงินติดไปเลยนะครับนี่อย่างน้อยๆก็สี่ห้าร้อยนะครับนี่เรียงเรียงกันนะครับนี่ นี่ครับเห็นแดงๆนะครับแบงค์ร้อยนะครับแบงค์ร้อยมีแบงค์ร้อยแบงค์ห้าสิบแบงค์ยี่สิบนะครับแล้วแล้วแต่ครับ นี่เป็นช่อดอกไม้ก็มีนะครับนี่ อันนี้ก็ถ่ายมาให้ดูนะครับนี่ วันรับใบประกาศนะครับ เรียกว่า ปัจฉิมนิเทศก็ได้นะครับนี่ นี่ครับร้านสุดท้ายที่ผมถ่ายนะครับนี่มองกลับไปนะครับ ก็ จัดกันในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ตรงกับวันที่มีแผ่นดินไหวนะครับ ที่กรุงเทพนะครับ แผ่นดินไหวที่ประเทศพม่านะครับ แล้วก็ ที่มีตึกสตงครับถล่มลงมาครับนี่ครับ เป็นวันเดียวกันเลยนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเช้านะครับ ยังไม่มีข่าวนะครับ นี่เข้ามาในหอประชุมครับ ก็จะมี จอโปรเจคเตอร์ครับ จอใหญ่ๆเลยครับ เหมือน แอล ซี ดี มากกว่าครับนี่ครับ ก็ให้ผู้ปกครองเข้ามานั่งข้างในครับ แล้วก็รอชมพิธี มอบวุฒิบัตรนะครับ ใบประกาศนะครับ อันนี้ก็ซูมเข้าไปนะครับนี่ครับ เด็กๆกำลังเข้าแถวเตรียมเข้าไปในหอประชุมนะครับนี่ครับ ก็ตามคณะครับ เรียงเรียงกันไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะครับ ที่บอกมานะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนเลยนะครับ อันนี้ก็ผมซูมมาจากหน้าในหอประชุมนะครับ ที่เป็นเป็นจอโปรเจคเตอร์ใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ ก็ให้ผู้ปกครองเข้ามานั่งรอในนี้นี่ครับ นักเรียนนะครับ เข้ามานั่งรอข้างในแล้วครับ นี่ครับ เกือบเต็มแล้วตอนนี้เกือบเต็มแล้ว นี่ครับ เทคนิคสัตหีบนะครับ ผลิตนักเรียนมีคุณภาพมากนะครับ แล้วก็ เรียกว่าไม่มีเรื่องราวเสียหายเลยครับ ดีมากเลยครับ เป็นโรงเรียนที่แนะนำเลยครับ ใครมีลูกหลานก็ พามาเข้าเรียนที่นี่ได้เลยครับ ไม่มีนักเรียนเกเรครับ มีนักเรียนนิสัยดีแล้วก็
นี่ไงเพื่อน
เรียนเก่งด้วยครับ
นี่ไง เฮ้ย
นี่ก็บรรดาอาจารย์นะครับนี่ครับที่ใส่ชุดครุยนะครับ ส่วนนักเรียนนี่ครับ นี่มีเป็นชุดครุยของเทคนิคสัตหีบนะครับนี่ครับ ก็กำลังเดินเข้าไปในห้องหอประชุมนะครับ
เห็นแต่เพื่อน
นี่ทั้งหมดก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะครับนี่
หรือว่าอยู่สุดท้ายเลย ยัง
คนที่มามอบใบประกาศวุฒิบัตรนี้ครับ ก็คือนายก วิทยาคุณปลื้มนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับ มาเป็นประธานในการมอบวุฒิบัตรนะครับ ใบประกาศ สำหรับการสำเร็จการศึกษาในครั้งนี้นะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นี่ผมก็ซูมเข้าไปที่จอนะครับ แอล ซี ดี จอใหญ่มากครับ นี่ครับ ก็อยู่ในหอประชุมของผู้ปกครองนะครับ แล้วก็
มาไกลแล้วมาช้านะคะ
ซูมเอานะครับ นี่ครับเป็น
เรา ต้อง
เวทีนะครับ
นะเสียเวลาด้วยกันตรงนี้นิดนึงเพื่อที่จะให้เพื่อนแทรกได้นะคะ
เวที มอบประกาศใบประกาศนะครับนี่ครับ ก็เป็น พิธี ปัจฉิมนิเทศหรือใบมอบ วุฒิบัตรในการเรียนจบนะครับนี่ครับ นี่ก็เป็นพิธีเปิดนะครับ นี่พิธีเปิด ก็มีการเดินธงนะครับนี่ครับ เดินธงออกมาครับนี่ครับเชิญธงนะครับ แล้วก็ตามด้วยนี่ครับ บรรดาอาจารย์นะครับ เป็นอาจารย์ที่สอนอยู่นะครับนี่ครับ มีทั้งอาจารย์ ที่มาจากต่างประเทศก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นพิธีเปิดนะครับ เรียกว่าเป็นพิธีเปิดที่ ยิ่งใหญ่เลยครับนี่ครับนี่ เทคนิคสัตหีบนะครับ ก็ ลองชมกันดูนะว่าตอนนี้ กำลังเป็นพิธีเปิดอยู่นะครับ ก่อนจะรับมอบจริงนะครับช่วงเช้าก็มีการซ้อมในการรับนะครับ ซ้อมจังหวะในการเดินเข้ามารับ ใบประกาศกันนะครับนี่ครับซ้อมกันอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ นะครับ แล้วก็ช่วงเที่ยงครับเลยเที่ยงมาหน่อยก็รอประธานในพิธีนะครับ ก็ท่านวิทยานะครับ มาเป็นประธานในการ มอบใบประกาศครับ ตอนนี้ก็จะมีการ แสดงนะครับให้ชมกันก่อนนะครับ
อันลานา นา นา หอมมาลาขจรเอ้ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ
อันนี้ในหอประชุมของผู้ปกครองครับ ผมก็เดินย้อนจากข้างหลังขึ้นไปด้านหน้านะครับนี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับผู้ผู้ปกครองมาชมนะครับนี่ครับ เยอะมากเลยครับตอนนี้
นะคะสร้อยข้อมือนะยกเว้นสายสิญจน์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพนับถืออันนี้ไม่เป็นไรนะคะลูกแต่อะไรที่เป็นโลหะนะคะลูกเนาะสมัย
ปัญญานกูล
ตอนนี้ก็เป็นพิธีมอบใบประกาศแล้วนะครับนี่ครับ
จตุรงค์แสงสัน จิรวัฒน์บุญแถม
ก็จะเรียงตามคณะไปเรื่อยๆครับ
ชนทิชาบุญประกอบลบแย้ม ดาริยาบุญต่อ ธนกิจพันเผือก ธนพรนางร่อง ธนพรโคตรเนตร ธนวัฒน์ดีทองนอก ธนสรใสยิ่ง ธีรพัฒน์นนคำวง ธีรวัฒน์พรหมสิงห์ณภัทรเพชรฤทธิ์ นรวีย้วนยินรัก นันทพงษ์เหมือนประสาน นันทวัฒน์แจ้งน้อย นาวินสิริขันแสง บดินทร์ยินดี ปริยะสนทิเนตร ผาสุกทองเหลือง แผ่นฟ้าเทพวิสาร พิมชนกชลางกูล ภัทรพลผลเขต พีรพัฒน์คำอ้อ มนตรายาเจริญผล วรัญญาเย็นสำราญ วราวุธเพ็งขุนทศ วาสนาไทยศักดิ์สิทธิ์ วิลเลียมมาชา วิสรุตนามสนอ ศิวกรเศรษฐีทันหาร ศิวัฒน์เลิศขุนทศ ศิวัฒน์ศรีพิราช สุภเลิศยะขัน สะทนลิ้มสกุลทิพย์ สารธรมนูนธรรมพร พันกิจสินธุรักษ์ สิริพัฒน์จุลาราชสิงห์ สุรวัฒน์ศรีสุวรรณ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์
และ อดิเทพศรีประจัน
กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ